ในของพี่น้องครับมากินของกันเด้อมากินของกันมีอ่า มีจำลองดินเงินนะครับแล้วก็อ่าพี่สาวน้อยมือสว่าง เพิ่น ชวนมาวัดนะ
ชวนมากินข้าววัดมาบวงสรวงปู่ศรีสุโธ
ชวนมากินข้าววัด
ย่าศรีปทุมมา
ราศีปทุมมานะครับแล้วก็มาพร้อมกับผู้ยักษ์ของสายันมลุง มื้อนี้ กสิพาเดินทางไปอ่าวัดป่าห้วยกุมอำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องครับ ไปกราบหลวงพ่อ
ไปน้ำแน่สวนแน่
ไปตัว ไปกราบหลวงพ่อสายทองเตชะธรรมโมครับอ่า
เพื่อนแล้ว เพื่อนแล้วเพื่อนแล้วพาไปเอาของ
เอาเพลงไปถวายเพิ่นเดี๋ยวเพลงไปถวายเพิ่น อ่า นี่ก็ มื้อนี้ก็พอดีพี่สาวน้อยนะครับอ่าพี่เจ
โอ้ยพี่แนวมักแนวมัก
อ่าอหย่างโอ้เฮ็ด
แกงเงี้ยพอแกงเงี้ยพอ
อืม
แกงบอนแกงบอน
เดี๋ยวเดี๋ยวแจงให้ผัว
มาเรื่อยๆ
อืมแจงให้ผัวพี่น้องครับแจงให้ผัวเดี๋ยวนี้ผู้ไทยก็คือนักร้องครับ ผู้ที่เสียวเพลงไปถวายหลวงพ่อคือเพลงไอ้นั่นนะนี่เพลงมาบุญ
มาบุญเอาก็มาบุญซะก่อน
ครับ เพิ่งบันทึก เออมาบุญนี่ก่อนแล้วก็สีได้ไปกราบหลวงพ่อ
มาบุญ บ้านดุงก่อน
ไปตัวไปเหมือนกันตัวหันกิน มีอะไรบ้างๆ
ตั้งสิตั้งใจไปอยู่
ตั้งแต่พานไปเที่ยวปัตตานีขึ้นไป
สิไปอยู่แต่ว่าสิไปนอนสองคืนมันไปอัน
ว้ายไปนอนวัดสิ
อันชัยภูมิน่ะ
โอ้ยไปนอนสองคืน
จ้าไปนอนสองคืน
มีพี่น้องอยู่พุ่น
โอ้ยพี่น้องบ่อึด
เออพี่น้องบ่เกิด
พี่น้องเอ็ดรีสอร์ทหลาย
ครับพี่น้อง เมื่อกินแกงให้พร้อมกันครับเอาไว้สักนิดละเออ ไอ้เพื่อความเพิ่นสื่อขอไปในรถครับ
เอามากินข้าว
น้องนี่ ฮะ
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง
เป็นผู้ใดล่ะมันคือจังอัน นานาคือคือนักร้องเสียงดังมันคือคือสายันพันลุงแท้
คน คนคือกันคนคือกัน
แม่นบ่บ่แม่นสายันพันลุงติเนี่ย
บ่บ่บ่
คือกันตายแท้
พี่น้องครับ
รางวัลที่หนึ่งเด้อรางวัลที่หนึ่ง
โอ้
ไม่คือเบาเองรถรางวัลที่หนึ่งไหม
เอาไว้ได้หรอสายันวันลูกเอาไปแล้ว
ว่าใส่มันลงเอาไปแล้วอ๋อ
หนึ่งหกหนึ่ง
พี่น้องครับวันนี้มา อ่า ที่
โอ้ยปวดตาดิ
ศาลเจ้าปู่ศรีสุโธครับ
ปวดตาปวดตา
มามามาบวงสรวงมาใหญ่ ฮะ มาบวงสรวงมาใหญ่มื้อนี้
มาบวงสรวงศาลปู่ศรีสุโธ
เออศาลที่ปู่ศรีสุโธ
วัดป่าคำชน
อันนี้คือหมองแรกคุณบ่
มองแรกมองตำอิดตำกอ ของ
หนึ่ง
อำเภอบ้านดุง
หนึ่ง
ของเพื่อบ้านดูเราจังไปหมองที่สอง
หนึ่งสอง
แมนบัดนี้อันจังอันเซินไปสถิตหมองคำ
คือคำชะโนดบ่ เออ โอ้ไปโอ
หนึ่งสองสาม
สนด พูดหม้องใหญ่
ครับ
หนึ่ง
บางคนว่าคำชะโนดสองต้องว่าอันนี้คำชะโนดหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่ง
ต้องเป็นอันนี้คำสนดหนึ่ง
เนาะ อืมอืม
จ้า
นี่ครับมากับพี่จำลอง
หนึ่งสองสามหนึ่ง
ดินเงิน
หนึ่ง
มือนี้คือแต่งตัวบันหมอลำจะไอ้
หนึ่งสองหนึ่ง
ว่าสิล่ำถวายจัก
หนึ่ง test
โอ้สิมาลำถวายเพิ่น
test หนึ่งสองสาม
สิว่าสิล่ำถวายหลวงปู่
เออสิมาลำถวายหลวงปู่อืมอืมอืม
ครับ
ครับพอดีกะพาทีมงานของสายันบรรลุงเพิ่นมานำถวายปูคือกัน มาขอโชคขอลาภเพิ่น แล้วก็จังสิเดินทางต่อไปจังหวัดชัยภูมินะครับ
เขามานี่ได้ทั้งโชคทั้งลาภได้ทั้งเงินทั้งทอง
ได้เงินทั้งทอง
ลาภได้ตั้งแต่เขามาที่แรกแล้วลาภ
ลาบยังลาบปลา
แซ่บหลาย
เออ <laughs> ลาบปลาแซ่บหลาย
แซ่บบ่ฝีมือลาบสาวบ้านดุง
เออ ลาบสาวบันดุง อืม ว่าไปแล้วมันต้องมีเพลงหักสาวบ้านดุงเนี่ยเนาะ
แม่นเดี๋ยวสิ
มาท่านได้มีคนเขียนจะเขียนพี่น้องเดี๋ยวสิเขียนอยู่ดอก หาคนลองกัน ให้พี่จำลองมั้งลองหักสาวบ้านดุง
ได้เลย
<laughs> นี่สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิได้แต่งเพลงให้สาวน้อยอยู่เอาเกี่ยวกับบ้านดุง
บ้านดุง
จ้า นอกจากเอื้อยมีผัวแล้วแล้วก็ยังสิ มีเพลงเกี่ยวกับบ้านดุงอยู่มีมีคอนเซปต์อยู่
บ้านดุง มีคอนเซปต์อยู่
แม่นเหลือแต่ว่าท่านได้บอกอาจารย์
อืม อืม <laughs> ครับพี่น้องมื้อนี้อากาศเย็นสบายนะครับเย็น
ที่จริงตั้งชื่อไว้เลยได้เพลงน่ะ
เอ่อตั้งซื้อวางไหน
แต่ว่ามีผู้ลอยออกไปยืมไปแล้วแม่
ผู้ใด ตั้งซื้อวางไหน
ที่แรกตั้งชื่อไว้ว่าอันสาวโฉนดบ่โทษอ้ายสาวคำโฉนดบ่โทษอ้าย
โอ้สาวคำชะโนดบ่โทษอายอืม ปะทินเขา
ตั้งไว้สองปีแล้ว
ปะทินเขาเอาเอาซื้อเพลงนี้ไปเขียนก่อน
แมน
บ่เป็นหยังซื้อเพลงคือกันบ่เป็นหยัง มันอยู่ที่ว่าไผสิแนกว่าไผเป็นบ่พี่จำลอง
ที่จริงที่จริงตั้งไว้สองปีแล้ว
เออเออ
จ้าเพลงนี่ ว่าสิร้อง
ครับอืม
เพราะว่าสาวเลยเป็นคนบ้านดุง
เอ อเป็นคนบ้านดุง
ก็เลยต้องร้องเพลงนี้จ้า
ได้ฟังแท้ๆล่ะสายันบรรลุ
นี่พี่น้องครับสาวน้อยเมืองสว่างนี่หลายคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นคนสว่างแดนดินบ่แม่นครับบ้านได้แท้บ้านเกิดเมืองนอนอยู่บ้านดุงต้นนี่
มันเกิดเมืองนอนอยู่อำเภอบ้านดุง
โอ้นี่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 ครับ
เป็นหลานเจ้าปู่ศรีสุโธ
หลานเจ้าปู่ศรีโธหลาน
จ้า
ทดสอบ
อ่าย่าศรีปทุมมานี่พี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิงบ่อน้ำบ่อแรกเลย
ทดสอบทดสอบเสียง
บ่บ่นี่ตั้งแต่
นะครับ
สองสามสี่ห้า
สาวน้อยอยู่ปห้าปหก
อืม ปาดครับพี่น้องครับบ่อนี่แต่สาวน้อยเมืองสว่างอยู่ปห้าปหก
สองสาม
ปห้าปหกอยู่เด้นี่
สี่ห้าสี่ห้า
ไหลเบิ่งเอารวดเนาะอืม
สี่ห้าหก
ตอนนี้จักจักปีแล้วก็บ่บอกหรอกพี่น้องครับ ประมาณห้าหกปีนี่แหละ <laughs> เอาเอา มาแล้วครับอาทิตย์นี้ อิเล็กทรอนมือนี้ครับมาล่ำถวายครับบวงสรวงปู่ ศรีสุโธญาศรีปทุมมาครับพี่น้องครับคลิปนี้เสียไว้สำหรับพี่น้องครับเอา โอ้ คุณอยากฟาดจังหวะนะคุณอยากคุณอยากลง ฟาดจังหวะมือน่ะ เอา เอา โอ้ ยักยัก ฟาดจังหวะนั่น อ่ะ เช็คเสียงครับเช็คเสียง ครับพี่น้องครับคลิปนี้เสียไว้สักมีนะครับ พอชิมหนากันแล้วกันอยู่ดีมีแห้งสุขคน เราใหญ่บ๊ายบายบ๊ายบาย